แถวนี้ยังไม่เก็บนะเหลือเหลืออยู่ประมาณหนึ่งสองสาม เหลืออยู่ประมาณห้าแถวนะเพื่อนๆ นี่ก็ เดี๋ยวจะมาเรียงอีกทีหนึ่งเนาะถ้าถ้าเราไม่เรียงมันจะไม่ได้เยอะนะเพื่อนๆก็ เนี่ยยายก็จะมาเรียง แกะ เรียงก็จะลากไปทีละสองตะกร้า อันนี้ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะจ๊ะเพื่อนๆเราก็จะขาย หนึ่งอาทิตย์ก็จะขายแล้ว เวลาจะทำอะไรก็ไม่บอกเลยนะ คนถ่ายคลิปอยู่ น้องพริกไทยกำลังเก็บมาแถวนี้ อากาศก็จะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆอากาศก็จะเย็น วันหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นไร่มันของตะคูนนะจ๊ะไร่มันของตะคูนเขา เมื่อวานเขาเขากู้ไปสองรถ รู้สึกว่าจะประมันสองบาทสิบตังค์เพื่อนๆแล้วก็น้องเขายัง เก็บไว้ให้มันแก่กว่านี้ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น จ้ะ บรรยากาศก็จะมีไร่มันแล้วก็มี อ่ามีต้นไร่ยางรอบๆนะ ของเราก็จะประมาณห้าไร่เพื่อนๆยางก็อายุประมาณสิบปีได้ละ แต่ว่ายางทางภาคอีสานมันจะไม่ต้นจะไม่ค่อยใหญ่เหมือนทางภาคใต้นะเพื่อนๆเพราะว่า หนึ่งสภาพอากาศของเรามันแห้งแล้งแล้วก็น้ำมันไม่เหมือนทางใต้เนาะ ทางใต้เขาจะมีดินชุ่มแต่ว่าไร่แต่ละไร่เนี่ยความ เราจะไม่ค่อยรกคือเราจะทำเราจะดายหญ้าอะไรมันจะไม่รกจ้ะ อันนี้ยายเขาจะเลี้ยง อันนี้จะเป็นบริเวณ นี่ก็จะเป็นไร่ยางซะส่วนมาก เราก็จะขายทุกอาทิตย์นะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเรารอสองอาทิตย์เราจะไม่มีตะกร้า เพราะว่า เรามีตะกร้าแค่ห้าใบเอง นะค่อยๆทยอยซื้อตามงบประมาณนะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็คือนี่นี่ยางคือยางก็เราจะขายเป็นขี้ยาง หรือเรียกยางก้อนนั่นแหละเพื่อนๆเนี่ย เราจะมาเรียงอย่างนี้ ถ้าใครชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใบมะกรูดด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆนะ ฝากติดตามบัวทิพย์พาเพลินกับบัวทิพย์ทำโสม Channel นะจ๊ะมีอยู่สองช่อง YouTube เนาะ จ้ะ สองหนุ่มก็เก็บไป บ๊ายบาย